รหัสแห่งความรัก โดยรุ่งอรุณ ณ สนธยา บรรยายในวิชาธรรมวิทยา แผนกสารัตถศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2521 ชมรมพุทธรักษาจัดพิมพ์ คำนำ เราคงเคยมีความรักกันมาแล้วทุกคน แต่ก็น่าแปลก ที่คนเรามักจะชอบทำลายคน หรือสิ่งที่ตนรักเสมอ เช่น เรารักพ่อแม่ แต่ทำไมบางครั้งเราจึงทำให้ท่านเสียใจจนน้ำตาตก เรารักตนเอง แต่ทำไมเราจึงเสพของเสพติดและสารพิษเข้าไปทำลายร่างกายของเราเอง เรารักธรรมชาติ แต่ทำไมเราจึงทำลายความบริสุทธิ์และความงามของธรรมชาติเสียจนย่อยยับ เราตัดไม้ทำลายป่า เสียเตียนโล่ง จนเกือบกลายเป็นทะเลทราย เราทิ้งเศษผงเรี่ยราดบนพื้นทุกหนทุกแห่ง เราซื้อรถมาขี่พ่นควันพิษ ออกมาจนอากาศเป็นพิษอย่างร้ายแรง ทำลายความบริสุทธิ์ของอากาศจนหมดสิ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้เกิดโรคร้ายมากมายในขณะนี้ มนุษย์ยุคปัจจุบันนี้อาจจะยุ่งกับปัญหาต่างๆของชีวิต จนลืมสนใจกับความรักที่แท้จริงไปก็ได้ หรือจิตใจยังกระด้างเกินไป ที่จะรู้จักสุนทรียภาพของธรรมชาติ จึงไม่มีความรักธรรมชาติ ซึ่งทุกสิ่งทุกชีวิตก็ล้วนเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงได้ขออนุญาตจัดพิมพ์หนังสือเรื่องนี้ขึ้น มาเผยแพร่เพื่อให้ทุกดวงใจของมวลมนุษย์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแท้ บริสุทธิ์ และจริงใจ ด้วยความรัก เมตตา และปรารถนาดี พุทธรักษ์ ชมรมพุทธรักษา รหัสแห่งความรัก ท่านอาจารย์ และนักศึกษาผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ในท่ามกลางวิกฤตการณ์สับสนของความเป็นไป ความขัดแย้ง ความทุกข์ทรมานที่แผ่ขยายออกไปทุกทิศ การที่ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ต้องจบสิ้นลง เพื่อสังเวยแก่ทฤษฎีต่างๆนั้น ก็ทำให้เราต้องแสวงหาอะไรบางอย่าง อันเป็นความดิ้นรนของจิตใต้สำนึกของเราเอง ท่ามกลางการแสวงหา หรือในท่ามกลางความสับสนของความเป็นไปนั้น สิ่งที่เรียกว่า ความรัก อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งให้ความหวัง เพื่อการดำรงอยู่ของเราค่อนข้างมีความหมายขึ้น บางทีการที่เราได้หยั่งรู้ว่า เบื้องหลังของเรานั้นมีใครสักคนหนึ่ง เข้าใจ เห็นใจเรา กรุณา เมตตาเราไม่มีที่สิ้นสุด เท่านี้ก็ทำให้เราอุ่นใจ และลองมนุษย์เราได้อุ่นใจแล้ว ปัญหาก็ได้ถูกแก้ไปตั้งค่อนแล้ว เพราะความทุกข์ทรมานเป็นเรื่องของจิตใจ สิ่งแรกที่จะต้องถูกช่วยเหลือคือการให้ความอุ่นใจ และสิ่งนั้นความรักให้เราได้ ปัญหาของมวลมนุษย์นั้นจะมีสักเท่าใดๆก็ตาม แต่ดูเหมือนจะมีเพียงประการเดียวเท่านั้น เมื่อใดเรารู้สึกอุ่นใจ เมื่อนั้นการแก้ปัญหาข้างนอกก็เป็นเรื่องเล็ก เป็นเพียงเรื่องนิดเดียวเท่านั้น เพราะปัญหาข้างนอกนั้นเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เรียงตัวอยู่แล้ว และเราต้องพบกับมันโดยแน่แท้ ดังนั้นปัญหามนุษย์จึงมีประการเดียวเท่านั้น ก็คือว่าทำอย่างไรเราจึงจะอุ่นใจ อันเป็นเหตุให้ศักยภาพในการสร้างสรรค์และความสามารถ ในการเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาได้ไหลต่อเนื่องต่อกันไป เพราะการที่ศักยภาพได้ไหลต่อเนื่องกันนั้น มันเป็นความสุข และเป็นความสำเร็จด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละ เราก็จะอาจเริ่มรู้สึกได้ถึงคุณค่าของการดำรงอยู่ของชีวิต สิ่งที่เรียกว่าความรักนั้น เราต้องไม่จำกัดให้มันแคบลง ว่าเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์เท่านั้น จะต้องชี้ไปถึงมิตรภาพ ความเฉิดฉายของความรักที่มารดามีต่อบุตร ความกตัญญูต่อครู ความรู้สึกอุ่นใจที่คู่รักหญิงและชายให้แก่กันไว้ รวมไปถึงความเมตตากรุณาของครูผู้รู้แจ้งในเรื่องของจิตวิญญาณด้วย ดังนั้นชั่วโมงอันเคร่งเครียดต่อไปนี้ เราอาจจะต้องพูดกันมากถึงสิ่งที่เราต้องสัมผัสด้วยใจ ความรักคือความใส่ใจ นี่คือคำแรกที่นักศึกษาผู้คงแก่เรียนพึงกำหนดให้ดี เพราะความรักคือความใส่ใจ เมื่อใส่ใจแล้ว ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้น ก็คือการตามที่จะรักให้ได้ดังใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละปัญหาก็จะตามมา เพราะความรักให้ได้ดังใจนั้น มันก็ไม่ต่างจากความชั่วอื่นๆ ซึ่งมุ่งจะทำให้ได้ดังใจตัว ดังนั้นความรักต้องไม่ใช่การตามใจตัว ไม่ใช่เรื่องถูกใจ เห็นที่จะเป็นเรื่องถูกต้องมากกว่าถูกใจ หากเรารักกันแล้ว เพียงเพื่อสนองตัณหา ไม่ว่าจะเป็นมิตรต่อมิตร บิดาต่อบุตร หรือคู่รักต่อคู่รัก หรือครูผู้ยังไม่ถึง ยังไม่แจ่มแจ้งในเรื่องจิตวิญญาณ หากรักกันแล้วด้วยเจตนา คือการใส่ใจ ยิ่งเป็นไปเพื่อพอกพูนตัณหาให้แก่กันแล้วไซร้ ความรักเช่นนั้น เป็นความชั่วชนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจึงต้องสำรวจ เสาะแสวงหาวินิจฉัย ให้เห็นว่าความรักคืออะไรกันแน่ เพราะเมื่อเรารู้จักมันชัดแจ้งแล้ว เราอาจจะดำเนินชีวิตในความรักนั้นได้ สำหรับมติของอาตมาที่มีอยู่แล้วบัดนี้ ก็คือความรักเป็นมรรคาไปสู่การปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดของมัน และว่าความรักเป็นทั้งมรรคาและเป็นทั้งผลอยู่ในตัวของมัน เพราะว่าเมื่อเรารัก เราหายกระวนกระวาย การที่หายกระวนกระวายนั้นจะเป็นอะไรอีกได้ ถ้าไม่ใช่การสงบลงของการดิ้นรนแสวงหา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสิ้นวิตกกังวลหายกระวนกระวายนั้นไม่ใช่อะไรอื่น นั่นคือนิพพาน บางทีเราอาจจะยกนิพพานไว้ในโลกอื่นเสีย ดังนั้น ผู้ที่เป็นหนุ่มสาวที่กำลังแสวงหาความรัก เราอาจจะได้ปฏิเสธสิ่งสำคัญที่สุด และไม่เท่าไร เราได้พบอุปสรรคเกิดขึ้นในความรัก เพราะว่าเราไม่สามารถจะทำให้ความรักเติบโตไปสู่สัจจะได้ วิถีชีวิตที่ครองความรักจะต้องไม่แยกจากการครองสัจจะ เมื่อใดก็ตาม เมื่อความรักแยกตัวออกจากสัจจะ เมื่อนั้นความรักคือการเสแสร้ง และเป็นมุสา ถ้าขืนถลำเข้าไปเช่นนั้นแล้ว ปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นในชีวิตนั้น ในอันดับต่อไป อาตมาภาพจะชี้ให้เห็นสิ่งที่มีความสำคัญถัดมาก็คือว่า ถ้าเรามองความรักในแง่ที่ค่อนข้างสามัญเกินไปแล้ว เราจะได้ชื่อว่าเสาะแสวงหาการครองรัก และครองสัจจะจะหาได้ไม่ เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าความรักจะต้องตามตอบสนองความรู้สึกนั้น เป็นเรื่องต่ำทรามและค่อนข้างต่ำเอาทีเดียว เราจำเป็นที่จะมองความรักในแง่รหัสนัย คำว่ารหัสนัย หมายความเช่นไร ความหมายว่า เราต้องวินิจฉัย เพ่งพินิจ ชนิดที่เหมือนเหยี่ยวที่ร่อนอยู่บนเวหา ไม่ใช่จ้องที่ตอบสนองอะไรตื้นๆเท่านั้น เราต้องใช้สายตาของจักรวาลส่องเข้ามาที่ความรัก รวมไปถึงตัวคู่รักด้วย เมื่อเราสามารถทำจักษุของเราในการมองชีวิต มองความรักเช่นนั้นแล้ว เราก็จะเริ่มสำรวจถึงสถานะแห่งความเป็นอยู่ของเรา ย่อมเป็นการยากที่อาตมาภาพจะชี้แจงให้นักศึกษาผู้คงแก่เรียนกระจ่างชัดลงไปว่า มนุษย์เรานั้นมีสถานะหลายอย่างไม่ใช่อย่างเดียวไม่ใช่สิ่งเดียว ความรู้สึกที่เป็นเราเดี๋ยวนี้มิใช่ข้อยุติของมัน ยังมีเราซึ่งอยู่อีกการหนึ่ง อีกการหนึ่งนี้มีอยู่โดยย่อที่สุดอาตมาจะชี้แจงให้เห็นว่า มนุษย์มีสองสถานะคือ มนุษย์ของกาละ มนุษย์ผู้ตกอยู่ในห้วงของกาลเวลา ซึ่งเขาต้องสร้างสมสถานภาพของชีวิต ตามวิถีชีวิตสามัญ แต่เมื่อใดได้ค้นพบมนุษย์แห่งอาการ หรือความเป็นอากาละบุคคลขึ้นมาแล้ว สถานภาพใหม่ของบุคคล จะเป็นจุดยืนใหม่ ซึ่งจะทำให้จักษุของเราถูกชำระมลทิน แต่เดิมนั้นมีวิธีมองโลกและชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างโลกและชีวิตเป็นอย่างหนึ่ง ครั้นเมื่อใดเราถึงจุดยืนอันสำคัญ คือความเป็นมนุษย์ของอาการ เราก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่ง ความเป็นมนุษย์ของอาการนั้น เป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยชิน ยังเป็นสิ่งที่เราไม่เฉลียวใจ ในขณะที่เราหลับสนิท หรือว่าเป็นการหลับสนิทที่ตื่นโพลงด้วยอำนาจสติต่อเนื่องกันไป เมื่อนั้นเราจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นยังมีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดยืนที่ซ่อนอยู่ในเปลือกตาของเรา ก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่มีกาละเข้ามาครอบงำ เมื่อนั้นเรามีอิสรภาพ ความคิดเป็นสิ่งเดียวกับกาละ เมื่อกาละเกิดขึ้น ความคิดก็เกิด เมื่อใดก็ตามที่เราทำให้ความคิดไม่เป็นความคิดปลุกเร้าปรุงแต่ง เมื่อนั้นเราจะรู้สึกว่าเราเป็นอากาละบุคคล สิ่งนี้เป็นประสบการณ์ ไม่ใช่ปรัชญา ที่จะทำความเข้าใจด้วยคำพูดเท่านั้น เมื่อเราพบว่า เราเป็นอากาละบุคคลแล้ว ทัศนะการมองโลกและชีวิตจะเปลี่ยนไป ความหมายของความรัก จะต้องถูกตรวจสอบด้วยสองสถานะ เพราะเมื่ออยู่ในอาการเป็นอากาละบุคคล เราจะเริ่มประพิมประพายถึงสิ่งที่เรียกว่านิรันดร์ภาวะ ความเป็นนิรันดรอันถูกระบุถึงอยู่ทุกยุค และมันเป็นคำขวัญรันจวนของคู่รักทั้งหลายมิใช่หรือ ปรากฏการณ์ทั้งหลายของสากลโลก ทั้งสสารและนามธรรม กำลังดำเนินไปทีละหนึ่งขณะ ขณะเมื่อเราพูดว่าทีละหนึ่งขณะนั้น เราเอาจิตของมนุษย์เข้าไปวัด ถ้าหากว่าไม่มีจิต จักรวาลนี้ก็ไม่มีค่า ถ้าหากว่าไม่มีจิตสำนึกรับรู้ จักรวาลก็เป็นความว่างเปล่า จากความที่เรามีจิตรับรู้ทีละหนึ่งขณะได้ เมื่อนั้นจึงจะอย่างรู้ได้ว่า กระแสของธรรมชาติทั้งหมดเป็นอาการ เมื่อเราอยู่ในหนึ่งขณะใด เราจะรู้ว่ากระแสธรรมเป็นอากาลิโก และเป็นนิรันดรอยู่ในตัวของมันเองนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจเช่นนั้นแล้ว เราจะเริ่มมาสำรวจสิ่งที่เรียกว่าความรัก หรือคู่รักจากพื้นฐานอันนี้ ตามที่ได้แถลงให้ท่านผู้คงแก่เรียนทราบแล้วว่า คู่รักจะต้องไม่หมายเพียงหญิงสาว หรือชายหนุ่มที่เราหลงไหล เพราะว่าความรักที่ไร้ปัญญานั้นเป็นความหลง จำเป็นที่เราต้องตรวจสอบ มองคู่รักของเราใหม่ เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างเป็นสากล วันใดก็ตาม ที่เรารู้สึกว่าได้ถูกนำเข้าสู่วิถีแห่งความรัก ผู้นำเรามานั้นไม่ใช่คู่รักในความหมายสามัญเสียแล้ว ท่านเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทอะไรบางอย่าง เป็นผู้นำเข้ามาสู่วิถีชีวิตใหม่ ดังนั้นไม่ว่าบิดามารดา หญิงคู่รัก หรือชายผู้ทรงคุณธรรม หรือผู้เป็นกัลยาณมิตร หรือครูผู้รู้แจ้ง บุคคลเหล่านี้เป็นคู่รักของเรา ที่เราจะต้องทำถูกต่อบุคคลเหล่านี้ เราจะพูดให้ค่อนข้างเป็นโวหารของกวีสักหน่อยว่า ท่านเป็นเทพเจ้า ผู้ชักจูงเรามาสู่วิถีชีวิตใหม่ แต่ว่าไม่ใช่เทพเจ้าที่สูงศักดิ์ที่เราไม่รู้เห็น แต่เป็นเทพเจ้าที่เราอาจสวมกอดและตีตนเสมอได้ นั่นแหละคือคู่รักของเรา ความรักที่เป็นเพียงภักดี เป็นความหลงไหล นั่นเป็นความโง่เขลา ความรักต้องยกจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น มีสมภาพ มีอิสรภาพ เสรีภาพเต็มที่ มิใช่การครอบงำกันและกัน ให้เกิดความหลง ให้เกิดความภักดี ให้เกิดยอมถวายชีวิต โดยไม่มีความรู้สึกนึกคิด ดังนั้นเอง เมื่อเรามองคู่รักเช่นนี้ สมควรแล้วที่เราจะมองด้วยรหัสนัย ไม่ใช่คู่รักจะเป็นบุคคลที่สูงเหมือนกวีเพ้อฝันไว้ เทิดทูนไว้เป็นพระเจ้า แต่เป็นเทพเจ้าที่เราอาจสวมกอดได้ รู้สึกได้ คุยได้ด้วย และอาจแสดงราคะ โทสะด้วยได้ ตามธรรมดานั้น เราเคยรับทราบว่า ราคะ โทสะ โมหะ นี่เป็นสิ่งเลวร้าย และเราก็เคยทราบว่า ศีล สมาธิ และปัญญานี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ราคะ โทสะ โมหะ ก็เป็นเพียงศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ อันสำแดงออกมาในแง่ลบ และในที่สุด ความรักของเราต้องถูกฉกชิงใส่ร้ายให้เป็นฝักฝ่ายที่เป็นลบไปหมดสิ้น แต่อย่างไรก็ตาม ราคะ โทสะ โมหะ สิ่งนั้นเป็นเพียงศักยภาพของชีวิตเท่านั้น ทำไมจึงกล้ากล่าวเช่นนี้ เพราะบุคคลเมื่อมีราคะ โทสะ โมหะ เขามีความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ แต่มันจะเกิดทุกข์ โทษ หรือเป็นภัยแก่ชีวิตนั้น ข้อความนี้เราต้องสำรวจตรวจส่องให้ดีว่า วิถีชีวิตของเอกชนคนหนึ่งหนึ่งนั้น เราต้องไม่แยกออกจากวิถีของธรรมชาติ มนุษย์เป็นพัฒนาการส่วนหนึ่งของศักยภาพของสกลโลก ดังนั้นสิ่งที่ซ่อนเร้นแฝงอยู่ในชีวิตของคนหนึ่งหนึ่งนั้น มันพร้อมเสมอจะแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นแง่ลบหรือแง่บวก การแสดงออกของราคะ โทสะ โมหะ ถ้ามองโดยสายตาธรรมดา เราคิดว่าเป็นเรื่องเลวทรามโฉดชั่ว แต่มองโดยรหัสนัยแล้ว บางทีเราจะพบสิ่งล้ำลึก อาตมาภาพจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านค้นพบว่าตัวเองมีราคะ โทสะ โมหะ จงภาคภูมิใจเถิดว่า นั่นพิสูจน์แล้วว่าเราเหมาะสมที่จะตรัสรู้ได้ ถ้าหากว่า ราคะ โทสะ โมหะไม่ถึงระดับ มันพิสูจน์ว่า การตรัสรู้จะมีไม่ได้ อาตมาจะยกตัวอย่างให้เห็น ในคนที่เรามักเรียกกันว่าปัญญาอ่อนนั้น เป็นตัวอย่างของการพัฒนาของศักยภาพของปัจเจกชน ที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะตรัสรู้ได้ คนเหล่านี้จะมีความสงบ ไม่ค่อยรู้สึกขี้โกรธ ไม่ค่อยมีราคะ ไม่ค่อยมีโทสะ เท่าใดนัก คนเหล่านั้นไม่มีการพัฒนาต่อออกไปถึงขั้นสุดท้าย ดังนั้นเองให้เราดูราคะ โทสะ โมหะ ด้วยรหัสนัยของมันแล้ว จงภาคภูมิใจเถิดว่า เราพร้อมแล้วที่จะตรัสรู้ได้ เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนราคะ โทสะ โมหะ ให้เป็นศีล สมาธิ และปัญญา สิ่งที่เรียกว่าราคะก็คือ อาการซับซาบดูดซึมเข้าไปในอารมณ์นั้นๆ มีปกติดูดซึมเข้าไปในอารมณ์นั้น นั่นคือศีล หากว่าไม่ได้ดุลของมัน อวิชชาได้ถูกทำลายล้างลงแล้ว กระแสแห่งศักยภาพอันนั้นยังคงอยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่สำแดงในแง่ลบ แต่ไม่หายไปไหน